สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญไข่ปลาหกห้านะครับมา ทำคลิปให้รับชมนะครับ นะ อันนี้เป็น เหรียญนี้เป็นรายการ ไม่ตัดปีกนะครับ ไม่ตัดปีกใหญ่นะครับอันนี้ นะครับ เหรียญไข่ปลาจะมีอยู่สองพิมพ์นะครับไม่ตัดปีกนะครับ จะมีไม่ตัดปีกเล็กกับไม่ตัดปีกใหญ่นะครับ เหรียญนี้ไม่ตัดปีกใหญ่นะครับไม่ตัดปีกเล็กนี่ผมเคย ทำ <coughs> คลิปไปแล้วนะครับ ทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งแล้วนะ สองน่าจะน่าจะสองรอบแล้วนะครับนะ เลขโค้ดห้าสิบห้าก็ไม่ตัดปีกเล็กนะครับ แต่ว่าอันนี้เลขโค้ด อันนี้ชนวนนะครับตอก ตอกโค้ดศาลานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น ตอกโค้ด สามสิบปีนะครับนะ ตรงนี้มหาชนวนนะครับตรงสังกตินะตอกมชนะครับ เหรียญสวยมากนะครับเหรียญ นะครับด้านข้างนี่จะมีแบบว่า บางเหรียญจะมีจานนะครับผมจานมือนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นบล็อกเลยนะ นะเป็นจานมือเป็นเป็น รอยจานหลวงพ่อนะครับเป็นตรงนี้นะขอบด้านข้างนะครับ เหรียญสวยนะครับเหรียญนี้ก็สวยนะไม่ตัดปีกใหญ่นะครับ นะจะจะความความเด่นก็จะใหญ่กว่าไม่ตัดปีกเล็กนะไม่ตัดปีกเล็กจะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ไปนะครับ นะครับอันนี้ออกมาแบบ ครึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมนะ ออกมากว่าครึ่งเลยนะครับ ไม่ตัดปีกใหญ่นะครับเนื้อชนวน นี่ต่อโค้ดศาลานี่ก็หายากนะครับหายาก แล้วก็ไม่ตัดปีกใหญ่นี่ก็ เป็นพิมพ์นิยมนะครับผมนะมีสองพิมพ์นะปีกเล็กกับปีกใหญ่นะครับ เหรียญสวยนะครับเหรียญนี้ก็สวยมากนะหลวงพ่อพัดนะแบบครึ่งองค์นะครับ แบบครึ่งองค์นี่เอกลักษณ์ก็จะเป็น ใบหน้าหลวงพ่อจะใหญ่ชัดเจนนะครับ ถ้าแบบครึ่งองค์ก็ถ้าแบบเต็มองค์ก็จะอีกแบบหนึ่งก็สวยอีกแบบหนึ่งนะแบบเต็มองค์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสากลแล้วพระสากลเป็นที่รู้จักนะครับยอมยอมรับของทุกคนแล้วก็จะ ไม่เอ่อเป็น พิมพ์เต็มองค์นะครับจะ ได้รับความนิยมแล้วก็ราคาแพงนะครับ นะราคาแพงกว่าครึ่งองค์นะครับถ้าเป็นสากลแล้วนะ นะครับรุ่นใดก็ตามนะหลวงพ่อเกจินะครับเก่าๆนะครับรุ่นใดที่เป็นสากลแล้วนะครับพระสากลนะ นะตัวสังเกตว่าเต็มองค์นี่จะ ราคาจะสูงกว่าครึ่งองค์นะครับ แต่ว่าความสวยงามนี่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ นะครับแต่สำหรับผมก็สวยนะครับคนละอย่างนะครับ เต็มองค์หรือครึ่งองค์ก็ได้นะขอให้มีเก็บไว้ก่อนนะครับ ขอให้มีเช่าบูชานะครับ ตอนนี้ยังเช่าหาบูชาได้ในราคาที่ว่าจับต้องได้นะ นะครับบางท่านอาจจะยังไม่มีนะก็รีบเก็บเข้าหาบูชาได้สักสองสามเหรียญก็ยังดีนะอนาคตนะครับ ขอให้มีติดตัวไว้นะ นี่ครับด้านหลังเป็นพัดยศนะ เลขโค้ดสามหลักด้วยนะเลขโค้ด สองสี่ห้านะ เลขโค้ดสองสี่ห้านะครับ อันนี้ผมจริงๆไม่ไม่ส่องก็ได้นะเห็นชัดนะครับ แสงเข้ามาเห็นชัดนะครับนี่ครับ เลขโค้ดสองสี่ห้านะครับ สามหลักนะ ถ้าพระสร้างน้อยส่วนมากจะสามหลักนะครับสี่หลักนี่ก็ ถือว่าเยอะสุดแล้วครับนะ ห้าหลักนี่หาจะไม่ค่อยมีแล้วครับรุ่นนี้นะห้าหลักนี่ผมยังไม่เห็นเลยผมเห็นมีสี่หลักนะ นะครับอาจจะมีนะครับผมมีแน่นะครับ นะแต่ส่วนมากของผมนี่สามหลักสองหลักนะครับหนึ่งหลักก็หมายเลขหนึ่งที่ทำคลิปไปนะครับเลขแม่ทัพนะครับ นี่ครับ นี่เป็นหลังพัดยศนะครับ หลังพัดยศ นี่เหรียญสวยๆนะครับผม นะครับ เป็น บล็อกทองคำนะครับ เหรียญนี้ไม่ตัดปีกใหญ่เป็นบล็อกทองคำนะ สังเกตดูตรง เลขห้านะครับ ตรงหางเลขห้าจะยะจะยาวกว่าเลขหกนะครับ นี่นะครับ หางเลขห้าจะยาวกว่าเลขหกนะครับหางเลขหกนะครับนี่ครับ ถ้าเหรียญไหนที่เลขห้ากับเลขหกหางเท่ากันนี่แสดงว่าไม่ ต้องไปดูจุดอื่นนะครับต้องไปดูจุดอื่น นะครับ แต่อันนี้บล็อกทองคำแน่นอนนะครับเนี่ย นี่ครับหางเลขห้านะครับ ยาวกว่าเลขหกนะครับนี่คือบล็อกทองคำนะครับ นะ นี่เลขโค้ดนะครับ เหรียญสวยนะครับเนี่ย นะตัวยันตัวอะไรนะสวยงามนะ เนี่ยตัวหนังสือนะครับ เนี่ยครับ นะเสพของจริงไปก่อนนะครับ อนาคตถ้า <coughs> มีของปลอมนี่เราจะ ดูออกนะครับแต่ว่ายังไงก็ทำไม่เหมือนแน่นอนนะของจริงนี่สวยแล้วก็ นะค่อนข้างพุทธศิลป์นี่ดีมากนะครับ แกแกยังไงเรียนแบบยังไงก็ ก็ยังดูออกนะครับผมนะครับถ้าเป็นของปลอมของเก๊นะ อันนี้ของจริงนี่ดูนะครับผมนะ นี่ครับ นะอักขระเลขยันต์นี่คมชัดนะ นะครับ เนี่ยมีเหลี่ยมมีมุมนะเนี่ย ต่อโคสาราด้วยนะ สร้างรังมีไม่เยอะนะสร้างน้อยนะผมนะไม่ตัดปีกใหญ่ก็น้อยนะรังหนึ่งนี่บาง บางรังนี่อาจจะหาแทบจะไม่เจอนะครับนะ มีไม่กี่เหรียญในรังเองนะ เนี่ยใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ สวยงามนะเหรียญนี้ เหรียญนี้ก็คงจะ เอาเอ่อทำคลิปนะให้รับชมเฉยๆนะครับผมนะน่าจะไม่ปล่อยนะไม่ปล่อยให้เช่าบูชานะเหรียญนี้นะ เพราะว่าก็ ค่อนข้างรายการที่หายากนะแล้วก็ น่าจะไปใส่กรอบทองนะอนาคตนะผมจะไปใส่กรอบทองนะครับ เนี่ยคนสวยงามนะครับ ใส่กรอบทองเดี๋ยวนี้ก็ราคาสูงนะครับเมื่อวานไปดูนะครับเมื่อวานเราพาไปเทียบดูนะครับ เนี่ย ราคาก็ ไม่ต่ำกว่า หกพัน นะครับเหรียญเล็กๆนะครับหลวงพ่อพัด ไปเทียบกับกรอบทองก็ หกพัน ขึ้นนะครับ เจ็ดพัน แปดพัน นะ เนี่ยถ้าเหรียญใหญ่ๆเหรียญกว้างๆแบบนี้นะครับ เหรียญกว้างแบบนี้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน แน่นอนครับนะ นะครับ นะครับยิ่งไม่ตัดปีกใหญ่แบบนี้นะกว้างออกนะแต่ว่า ด้านข้างเหรียญนี่อาจจะไม่ได้หนาอะไรมากนะครับนะแต่ว่าความกว้างนะครับอาจจะทำให้ใช้ ทองเพิ่มมากขึ้นนะกรอบทองใหญ่ขึ้นนะครับก็ ไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน แน่นอนนะครับนะ แปด เหรียญเมื่อวานก็ เอาเจริญพรสามไปเทียบดูนะครับเจริญพรสามนะครับ ขอบก็จะหนาๆหน่อยนะก็ เหรียญก็จะประมาณนี้นะครับเจริญพรสาม แปดพันนะครับนะเจ็ด เจ็ดพัน แปดพันนะครับ นะครับราคาพระราคาทองก็ค่อนข้างสูงนะ ราคาแพงนะครับ อันนี้ เหรียญสวยนะครับนะไม่ตัดปีกนะครับ หลวงพ่อพัด นะครับก็จะประมาณนี้นะผมนะ อันนี้ออกจากซีนไม่ดูนะเดี๋ยวผมจะซีนกลับคืนไปเหมือนเดิมนะ เหรียญสวยๆแบบนี้นะ ชวนเช่าหาบูชาไว้นะครับอนาคตนะหาหายากแน่นอนนะครับ นะครับสี่ปีสิบปีนะห้าปีสิบปีนะ นะ จะกลับมาหาก็ยากแล้วนะรังชนวนยิ่งสร้างสร้างแค่สองร้อยรังเองนะครับ นะครับ เนี่ยผมเชื่อว่าไม่ถึงปีหกหกนะครับ หายากแล้วหาหาแบบว่าลุ้นแบบว่า รังแบบซีนซีนเดิมนะครับหาหายากแน่นอนนะครับ นะ นะปีหน้านี้ก็เริ่มหายากแน่นอนนะผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งเยอะนะ นะก็ประมาณนี้นะผมนะคลิปนี้นะใครชอบก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ นะกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมนะ นะ